เกิดจากความตั้งใจเหนื่อยหนักแค่ไหนสู้ทน ทำงานเพื่อท้องถิ่นภูมิใจได้รับใช้ชุมชน
วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้ ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลหาดกรวด เข้าคูหาลงคะแนนเสียง เลือกสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลหาดกรวดของเรา เลือกทางเลือกใหม่ของคนรุ่นใหม่ ทางเลือกใหม่ของคนตำบลหาดกรวด เลือกเบอร์สิบสี่ บุษบงโตจันทร์ บุษบงโตจันทร์ เบอร์สิบสี่ขออาสามาพัฒนาตำบลหาดกรวดให้ก้าวหน้าต่อไป อย่างไม่หยุดยั้งด้วยความตั้งใจจริง เลือกเบอร์สิบสี่ บุษบงโตจันทร์ กล้าพูด เลือกเบอร์สิบสี่ บุษบงโตจันทร์ กล้านำ เลือกเบอร์สิบสี่ บุษบงโตจันทร์ กล้าคิด เลือกเบอร์สิบสี่ บุษบงโตจันทร์ กล้าทำในทุกสิ่งที่สร้างสรรค์เพื่อความเจริญและมั่นคงของคนตำบลหาดกรวดอย่างแท้จริง อย่าลืมวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้ เข้าคูหาเลือกสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลหาดกรวด เลือกเบอร์สิบสี่ เลือกบุษบงโตจันทร์ คนจริงใจจากบ้านทับใหม่ตำบลหาดกรวด ขออาสารับใช้พ่อแม่พี่น้อง ชาวตำบลหาดกรวด เลือกเบอร์สิบสี่ เลือกบุษบงโตจันทร์ เข้าไปเป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลหาดกรวดของเราให้พัฒนาเจริญก้าวหน้าอย่างแท้จริง เลือกเบอร์สิบสี่ บุษบงโตจันทร์
บ้านเมืองเจริญงามตา ที่พัฒนาที่ยั่งยืนและก้าวไกล ให้ท้องถิ่นเรา
วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้ ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลหาดกรวด เข้าคูหาลงคะแนนเสียง เลือกสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลหาดกรวดของเรา เลือกทางเลือกใหม่ของคนรุ่นใหม่ ทางเลือกใหม่ของคนตำบลหาดกรวด เลือกเบอร์สิบสี่ บุษบงโตจันทร์ บุษบงโตจันทร์ เบอร์สิบสี่ขออาสามาพัฒนาตำบลหาดกรวดให้ก้าวหน้าต่อไป อย่างไม่หยุดยั้งด้วยความตั้งใจจริง เลือกเบอร์สิบสี่ บุษบงโตจันทร์ กล้าพูด เลือกเบอร์สิบสี่ บุษบงโตจันทร์ กล้านำ เลือกเบอร์สิบสี่ บุษบงโตจันทร์ กล้าคิด เลือกเบอร์สิบสี่บุษบงโตจันทร์กล้าทำในทุกสิ่งที่สร้างสรรค์เพื่อความเจริญและมั่นคงของคนตำบลหาดกรวดอย่างแท้จริง อย่าลืมวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้ เข้าคูหาเลือกสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลหาดกรวดเลือกเบอร์สิบสี่เลือกบุษบงโตจันทร์คนจริงใจจากบ้านทับใหม่ตำบลหาดกรวดขออาสารับใช้พ่อแม่พี่น้องชาวตำบลหาดกรวดเลือกเบอร์สิบสี่เลือกบุษบงโตจันทร์เข้าไปเป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลหาดกรวดของเราให้พัฒนาเจริญก้าวหน้าอย่างแท้จริงเลือกเบอร์สิบสี่บุษบงโตจันทร์
ให้ท้องถิ่นเราเข้มแข็งตลอดไปและให้ชุมชนเราเป็นที่หนึ่ง